สวัสดีครับผม ART สองพันสิบแปด วันนี้ อีกประมาณเกือบร้อยกว่านะครับจะถึงพัน มีการทอยครับ สำหรับทีมงาน เฮ้ยของสมองพอดีไม่ต้องเสียหลาย
ไม่ต้องเลย เอียงขานะฟาดบ้านวางวาน
มันมันเมามันคือบนใส่กลางอันนึง ใส่กลางลายหนึ่งมันสิพอดี ขั้นละเท่าไรนี่ กันก็เอาไว้ยังไว้ยังก่อนนี่ อันนี้เอียงมานะพี่นั้นนานนะ
ไปวันนี้ตกไป
หนึ่งสองสี่ครับ จะไหนเพื่อน
ไปเอามึงกูไปรถตัดเจียงไง กูคาดไปแผลลงแตกหาทางได้ยี่
อ่าอ่าบูมันเอียงแล้วเอาลงเอาลง
ตามตาม
เอาลงเรียงไหม
ตามเขาเสาหลอกเลย
ย่างกินได้เรานะ
แตกลงขางปั๊บเอา
ขาดว่าไดครับทีมงานนี่ ขาดมันสั่น
หอดบ้านนะฮะ มาวะเปียกินเที่ยงเอ้า แล้วเจ้าได้กินแล้ว
ยิงเสเกียร์เตาคือติดกอบนะ
บอลเป็นฮะผมได้อยู่
จอก็หนาจอก็หนาจะไปล็อกเขาเล่งนะ
ดับตามมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาหมอ แม่นมาหมอผู้หญิงงามงาม ขอเลยก่อนนะ
สามร้อยเท่าไหร่วะ สามร้อย
ว่าแล้วลูกหลักของกูสิบก่อนขึ้นนี่
มาว่าเร็ว
มันสี่ร้อยสี่สิบก้อนบอกว่าสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบไว้กูต้องหาออกหน้าเว้นมา
นี่จะอัดอีกประมาณแปดสิบสิบพันหนึ่งเอานี่
พ่อคนละไอ้
นี่น่าจะของ
ห้าสิบ ว่าแล้วลูกหลักไปพวกกูอ่ะ
ว่าเรียนอาจจะเสียดมาแล้วนี่
เดี๋ยวของพออีกบ้างไหม
เดี๋ยวมึงบ่บ่เชื่อมเปิดตู้เชื่อมเชื่อมหมดคน
มันหากัน
เออ
มันมาสั่นไปสั่นก็แล้วฝ่าคนเนาะ
แม่ลุงเมาเลือกปอกมาเองปอกเองรุดเนาะ ปอกเอง
เออไอ้นั่นของมันเลย
เก็บไว้อยู่
หลง
หลงด้วยแกต้องขับรถใจน้ำมูกคนเป็นคนขับรถได้เลย
ว้าว ไม่เสียงไร
ตะ
อีกเดี๋ยวนึงมันบ่ได้มันสามร้อยกว่า
เป็นยังไงครับ
บ่ไปจะไหนบ่
แซ่บแซ่บ
สองขั้นนี่บ่ไปจะไหน
อือ
แต่สองขั้นเบิด
โอ้
เพราะว่า
อ่ะอ่ะอ่ะตัวตัวกัน
หน้าหน้าหน้าที่พวกมันนะ
มันตกลงไป
อัดอัดแล้วก็พูดเยอะอยู่ไหลตัวกูไหลตัวกูท้องหนักก็ลงลง
อันสั่นควงสั่นที่ตามมันผ่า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 ใส่ว่าไอ้นี่มันคนโยนกับโยนคนเลี้ยงคนเดียวเนาะ ผมถ่ายเลี้ยงในขางเยอะมานี่
เว้ยป่าหมอนี่มาไทยคนกินเหล้าเฮ้ย
เยอะอย่างนี้ดีกว่า
ป่า เอา
อืมอย่าลืมไปติดตามช่องกู
เองเองก็ไปเบิ่งทั้งสอบเลี้ยง ทั้งอัดทั้ง
อันนี้จะก้อนนี่น้องเมานี่
บ่นี่
อันน้องเมาจะก้อนนี่
ฮะ
จะก้อนนี่
ร้อยห้าสิบสี่
ไอตัวระบือนับได้ร้อยห้าสิบสองอย่างเงี้ยก็ได้นี่
บ่ชัดเจนเลย
อันนี้ว่าร้อยแปดสิบเดี๋ยวเด็กคนเที่ยวนี่มันจะได้
เบิดนี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เบิร์ด
ดำอ่ะตัวน่ะ
ถ้าว่ามันเลยร้อยแปดสิบเป็นจะได้มันก็เลยเอาตีที่สิบจะแม่ก็เลยยังรอ
นาโตนาโตบอกเขาเศร้าว่าหน้านี่ยี่สิบหน้าพูดเจ็ดสิบ
เมาคนละเจ็ดทวนหาเพียงไปเห็น
บัตรไปหน้าพูดในห้าสิบ
หน้าไผ
หน้านี้ได้ยี่สิบหน้าพี่ต้อม
หน้าภาษาต้อง
เจ็ดสิบพอดีสัน
หายไปใช้ยี่สิบอีกมั้งนะ
คอมพิวเตอร์มันตัว
อ่ะตัวนี่มา
เป็นว่าพอวิว
นี่นะนี่มามายี่สิบก้อนอ่ะหาแต่ยี่สิบก้อนนี่คนละอะไรของมานี่ บ้าที่บ้านที่นี่ก้อนนะ
มันหมออาจได้พันกว่ามันเบิดมันเบิดเรื่อง
เอ๊ะงานน่าหาแล้ว คนงานถามมึงกับว่าขับรถไปหาคนงานเนาะไอ้ปีก่อน
พันเนาะ เว้ยหน้าหน้า
มันไหลไหลลื่น
หน้าหน้าเมสุ
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
หน้าเมสุสองร้อยก้อนหน้าไหนสองร้อยสิบ
สวัสดีครับ